สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวพรทิพา ปัญจะพรสุข ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัย ปทุมธานี ตลอดระยะเวลาการรับราชการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความเชื่อว่าการเป็นครูเปรียบเสมือนแสงเทียน ที่ให้แสงสว่างในความมืด ดังนั้นครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์ ไม่เพียงแต่สอนวิชาความรู้ในห้องเรียน แต่ยังต้องถ่ายทอดคุณธรรม จริยธรรม สอนให้นักเรียนรู้จักความดี ความอดทน และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและถูกต้อง โดยไม่เพียงสอนให้นักเรียนจำ แต่จะสอนให้นักเรียนคิด เข้าใจ และรู้จักแยกแยะถูกผิด มุ่งหวังให้นักเรียนเติบโตเป็นคนดีของสังคม ข้าพเจ้าจึงมุ่งมั่นที่จะเป็นครูที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม แบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีในการเสริมสร้าง คุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย และจรรยาบรรณในวิชาชีพ มีความพยายาม อุตสาหะที่จะเอาชนะกับปัญหาและอุปสรรค ขยัน อดทน อดกลั้น อ่อนน้อมถ่อมตน มีความมุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อีกทั้งยังยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตน เป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน ชุมชน และสังคม ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักธรรมทางศาสนา มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ให้ความรักความเมตตาต่อศิษย์ สอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างความศรัทธา ความตระหนักให้นักเรียนยึดมั่นในศาสนา และมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการรักษาชื่อเสียงของตนเอง ให้เกียรติและคำนึงถึงความรู้สึกของเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา นักเรียน และบุคคลอื่น ผลจากการปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครู ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลเป็นแบบอย่างครูที่ปรึกษาสวนกุหลาบ ตามมาตรฐานคุณภาพกุหลาบหลวง จากสถาบันสวนกุหลาบ โดยท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกสภาสถาบันสวนกุหลาบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลปทุมคุรุคุณากร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชมเชย